ได้ดีแล้วค่ะ พอได้ดีมานานเนี่ยคนนี้ นมมาปะเนี่ย
มาพรุ่งนี้อ่ะว่าหมอพรุ่งนี้
ลองถอดรองเท้าดีกว่าได้ตัว
เออใช่กรรมการอีกท่านก็จะมองไม่เห็นเออถูกต้อง
เพื่อน ได้ตัวเพื่อน
กัน
ค่ะวันนี้ทั้งสามท่านก็มาเป็นกรรมการเป็นยังไงบ้างคะวันนี้เป็นการเปิดตัว
ค่ะ
ใช่ไปพร้อมกันเลย
เอาเลยวันนี้ก็ตื่นเต้นมากนะคะ โดยส่วนตัวพี่เล็กน้อยเนี่ยก็เป็นกรรมการตั้งแต่ซีซั่น1แล้ว อันนี้มาซีซั่น2คือเห็นหน้าผู้เข้าแข่งขัน เห็นหน้า queen เห็นหน้ากรรมการนี่รู้เลยว่าจะต้องสนุกจะต้องมันจะต้องร้ายมากกว่าซีซั่นแรกค่ะ
ส่วนตัวโมนะคะ เราก็เคยเป็นควีนมาก่อน ทำหน้าที่ตรงนี้มาก่อน ใจจริงก็ เราจะถือว่าเราก็รู้เกมมาบ้างอะไรยังไงแต่ว่าซีซั่นนี้ก็ฝากติดตามด้วยเข้มข้นแน่นอนนะคะ แล้วก็มาดูควีนเล่นเกมกัน
มา
มีแต่คนเล่นเกมเก่งเล่นเกมโอเคค่ะ
แซ่บมาก สำหรับหวานก็ถือว่าเป็น คนใหม่ในรายการค่ะเพราะว่าอันนี้ก็มีเคยมาแล้วซีซั่นที่แล้วเนี่ยเราก็อยู่มาแล้วค่ะแล้วก็ในซีซั่นนี้เขาก็จะเพิ่มกรรมการอันนี้ก็เป็นในส่วนของดราม่าการละครไปเป็นผู้ตัวผู้จัดอย่างเงี้ยเราก็เป็นตัวแทนของชาวบ้านหนึ่งดูความสนุกสนานดูว่าดูใครแล้วเราเพลิดเพลินอะไรอย่างเงี้ยเราจะชอบแล้วก็เป็นการปรับเรื่องของบุคลิกภาพนิดหน่อย
ชาวบ้าน
ไม่แต่คือจริงๆกรรมการสามคนเนี้ยอย่างตัวโมเป็นควีนเก่ามาใช่ไหมก็ได้รับเกียรติเป็นกรรมการแม่เล็กน้อยเนี่ยก็ถือว่าแบบ เป็นผู้รู้ในทุกๆด้านของในเรื่องของการละครหรืออะไรใดๆส่วนพี่หวานนี่ก็จะดูแบบแหม
ใช่
ผู้จัดการ
คุยกับดาราชื่อดังนะ
หลายคน คือพี่
ไม่
คะ
หวานนะพี่หวานเขาจะมองขาดไงว่าเด็กคน
เราก็เข้ามา
ใช่
นี้ performance ยังไงบ้างควรปรับควรแก้อะไรตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ช่วยกัน
ก็คือมีทุกมุมมองมีทุกมิตินะคะอันนี้ครบค่ะ
ใช่ค่ะ
คอมเมนต์แซ่บอยู่ค่ะติดตามได้
และซีซั่น 2อะค่ะมีเกณฑ์การตัดสินยากกว่าซีซั่นที่แล้วไหมคะ
เราก็ดูตามโจทย์นะคะ
ดูตามโจทย์เพราะว่าโจทย์มันหลากหลายมากขึ้นอย่างซีซั่นที่แล้วอ่ะเราจะเน้นการแสดงการละครอย่างเดียวตอนนี้มีทุกอย่างมีทุกอาชีพมีทุกแบบทุ
ใช่ ใช่
กวงการทุกสาขาเลยค่ะ
ในโจทย์ของแต่ละในแต่ละ EP มันก็จะแตกต่างกันมันไม่ใช่เป็นละครอย่างเดียวละเขาเริ่มเหมือนทำให้น้องๆเดวิลหนึ่งคนทำอะไรได้ทุกมิติทำอะไรได้หลายๆอย่างเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญในหลายๆด้านมาช่วยกัน
การปั้นนางร้ายในวงการบันเทิงมีอะไรอยากแนะนำไหมคะแต่ละ
คือจริงๆเราก็ดูเอกลักษณ์ของเด็กแต่ละคนว่าเขาเหมาะกับทางไหน ร้ายแบบไหน ไปทางไหนแล้วมันชัดเจนที่สุดในทางของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันเหมาะกับการทำงานในอนาคตเราช่วยดูตรงนี้มากกว่า
ให้มันครบนะคะ
ค่ะ
เหมือนเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเทน้ำร้อนคือทำได้ทุกอย่างอร่อย
ใช่คือจะทำอะไรก็ได้ไม่คือการประกวดนางร้ายไทยแลนด์เนี่ยไม่ใช่ว่า ได้รางวัลมาแล้วต้องเป็นนางร้ายอย่างเดียวนะคะเพราะว่าซีซั่นที่แล้วเราก็เป็นนางเอกเป็นอะไรคือต้องทำได้ทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่าง
ร้ายอะไรที่มันยากที่สุดเพราะว่าร้ายก็มีทั้งร้ายตลกร้ายสงสารร้ายแบบว่าน่าหมั่นไส้ก็มีของกรรมการเองนะครับคิดว่าร้ายอะไรที่แบบว่ามันท้าทาย
ท้าทายคือ ไลฟ์ออกมาจากข้างในอะค่ะเหมือนเราต้องอยู่กับ moment นั้นอารมณ์ตรงนั้นสถานการณ์ตรงนั้นจริงๆแล้วน้องแต่ละคนต้องมีสมาธิค่อนข้างเยอะมาก ถ้าเกิดว่า inner ไม่ออกมาจากข้างในหรือไม่ได้ออกมาจากความรู้สึกจริงๆทำให้เรารู้สึกว่าเขารู้สึกจริงๆอ่ะมันก็ค่อนข้างยากอยู่เพราะว่าน้องๆแต่ละคนค่อนข้างใหม่ พอความใหม่เข้ามาเนี่ย มันก็จะมีความกังวลคิดมากตื่นเต้นเข้ามาแทรกค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ความตั้งใจสมาธิแล้วก็การตีโจทย์ของน้องๆใน
ค่ะ
แต่ละแคมเปญได้เลย
เราก็อยากได้นางร้ายที่แบบว่ามีครีเอทีฟมีความฉลาดมีความไวใน
ใช่ มัน
การคิดนะสถานการณ์ใช่
เขาแก้ ไขสถานการณ์ได้ไว แค่ไหนก็จะมี
ใช่ค่ะ
ข้อได้เปรียบค่อนข้างเยอะกว่าเพื่อนๆคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่โดยรวมน้องๆซีซั่นนี้เก่ง
เก่งฉลาดสวย
เก่งแล้วก็รู้จักการสร้างมีมให้ตัวเอง รู้จักว่าทำยังไงเราถึงจะเป็นไวรัล น้องๆเขาจะเก่งแล้วก็รวมถึงควีนเขาก็จะสอนเด็กๆให้รู้จัก การทำแบบนี้แบบนี้เพื่ออะไรเลย เก่งควีนทั้งสามคนเก่ง
มีเล็ง มีเล็งไหมคะว่า queen คนไหนแบบว่าน่าจับตามองน่าจะแบบว่าพาลูกทีมชนะได้ในครั้งนี้
พูดยากเนาะ
คือจริงๆ ในใจมันก็มีกันแหละแต่ว่าเขาก็เก่งกันทั้งสามคนคืออย่างพี่ไอซ์อ่ะพี่ไอซ์เรารู้กันอยู่แล้วเนอะเล่นไลฟ์ก็เก่งทำอะไรก็คือแบบพี่ไอซ์คือชัดเจนทุก
เซ็ต
ค่ะ
อย่าง
หมด
ใช่
ใช่อย่างติช่าเนี่ยโอ้โหมีมได้เลยคือทุกอย่างติช่าคือแบบสอนเด็กค่อนข้างดีเพื่อแบบเด็กคนนี้ควรปรับแก้อะไรตรงไหนอย่างน้ำตาลก็ถือว่าอาจอย่างเราอาจจะมีคอนเทนต์ที่แบบว่าน้ำตาลถนัดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่คือน้ำตาลก็มีความเป็น queen ค่อนข้างสูงเขาก็จะแบบ concentrate อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
จะบอกว่าควีนทั้งสามคนเนี่ย
คือเก่งหมดอ่ะ
ดีหมดเลยคือเราพอเราเริ่มปล่อยกระแสออกไปใช่ไหมคะว่ามีควีนมีใครบ้างจะมีคอมเมนต์ที่แตกต่างกันบ้างเสียงแตกบ้างแต่ขอให้ดู คุณจะรู้เลยว่าสามคนเนี่ยเขาไม่ธรรมดา
สำหรับกรรมการจะตีกับ
ใช่ค่ะ
queen ด้วยไหมคะ
มันอยู่คนละ part กันนะแต่อาจจะมีบ้างที่ไม่เห็นด้วย
แต่ เขาก็อาจจะไม่พอใจเรามากก็มีนะคะแบบว่าเอาไป
ใช่
รับหลังแบบว่าเฮ้ยกรรมการยังไงแล้วก็น่าจะมีแหละไม่ตรงกัน
คือเวลาคอมเมนต์นะคะจะพยายามให้เห็นทั้งข้อดีและข้อเสีย
ก็สี่
ค่ะ
คืออันนี้น้องทำดีแล้วเราก็จะชมอันไหนที่น้องควรปรับเราก็จะแบบ queen มันจะต้องเราก็ต้องพูดกับ queen ด้วยว่าเด็กคนนี้ควรปรับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายต่อหลาย EP นี่คือกรรมการทั้งสามคนโปรดิวเซอร์รายการผู้ช่วยต้องมาช่วยกันคอมเมนต์เนี่ยว่าแบบจะเอาใครชนะเพราะนี่เห็นคนนึงนี่เห็นคนนี้เห็นคนนึงก็ต้องมา
ค่ะ
บางทีกรรมการตีกันเองค่ะบอกว่าให้
ดีเบตกัน ใช่
ไม่ตรงกันก็
ไม่เท่า
นี่ประ
มี
กัน
จำเลย
ใช่ค่ะ
ให้คนนี้นะ
อ่ะ
แล้วแต่เลยค่ะจะแบบ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายมันก็ต้องใช้ความหลายๆอย่างมารวมกัน
ใช่
เสียงส่วนใหญ่ค่ะ
ไปได้ไหมครับ
คนไหนกลมสุดก็คนนั้นก็
ไปได้ไหมครับผู้เข้าแข่งขันปีนี้ผู้สมัครปีนี้ แข็งแรงแล้วก็น่าจะลงมา
แต่ละคนมาสวยหมดเลยผู้เข้าแข่งขันปีนี้
อืม
หน้าตาดี
คือแบบ มาครบแล้วอ่ะคือแบบน้องสวยหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยมาสวยกันหมดแล้วพร้อมกันมาแล้ว
พร้อมใช้งานได้
มีความสามารถที่แตกต่างกันหลักเขาเรียกว่าอะไรหลายๆคนก็มีอาชีพที่ผ่านมาเนี่ยไม่เหมือนกันบางคนเก่งด้านนี้บางคนเก่งด้านนี้วีคไหนที่เป็น
ใช่
mission ที่เกี่ยวกับเขาเขาก็จะใช้ออกมาเลย
นี่แอบอิจฉา
หรือ
queen ซีซั่นนี้นะไม่ต้อง grooming เด็กเยอะ
ใช่
โอ้โห
คือเขาพร้อมกันมาแล้ว
มีบ่นตลอดเลยซีซั่นหนึ่งไม่เห็นมีแบบนี้เลยทำไมซีซั่นนี้มีแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ซีซั่นแรกก็เต็มแบบว่า
อะไร อันนี้ perfect ขึ้นเยอะค่ะ
ค่ะ
แซ่บมาก ค่ะ
โอ้โห
อะไรนะคะ
ฝากรายการ
ก็ฝากรายการนางร้ายไทยแลนด์ซีซั่น2ด้วยนะคะฝากติดตามรายการนี้เพราะว่าคือซีซั่นนี้มันจะมีครบในทุกๆอาชีพในวงการบันเทิงเนาะเราพยายามทำให้น้องๆเนี่ยหนึ่งคน ทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเดินแบบนางงามโฆษณาละครหรือแบบ
พิธีกรอะไรได้หมด
พิธีกรอะไรคือทุกอย่าง
ค่ะ
น้องๆได้ทำหมดแน่ๆค่ะ คนที่ได้ตำแหน่งหรือว่าไม่ได้ตำแหน่งไหนยังไงก็มีงานแล้วแม่เนาะ
แน่นอนเพราะว่าเด็กเก่งทุกคน
ใช่ ทุกคนพร้อม support น้องๆนะคะแล้วก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ฝากผู้ชมรับชมอย่าง
ต่อเนื่องแล้วก็
ต่อเนื่องแล้วก็แบบ
ขอให้อินกับมันนะแล้วจะสนุกมาก
อย่าด่าพวกเรามากนะคะ
รถทัวร์อย่ามาลงบ้านเราเยอะ
รถทัวร์อย่าลงค่ะ
เพราะปีที่แล้วรถทัวร์ไปจอดบ้านพี่เล็กน้อยเยอะปีนี้อย่ามาจอดหวานกับโมแล้วกัน
ขอเป็นฝั่งนี้บ้างค่ะ
ไปที่เดิมได้เลย
นิดนึงแบบคอนเทนต์นะคะสนุกสนุก
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เจอกันนะคะ